ค่ะปัจจุบันก็มีเวทีประกวดสาวงามเกิดขึ้นมากมายนะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่นึกถึงเมื่อต้องเป็นเอกลักษณ์ก็คือมงกุฎนั่นเอง
ครับ ต้องมีการสวมกัน
ใช่ค่ะแต่ปัจจุบันใช้เพชรเทียมไม่คุ้มค่านะคะเพราะว่าใช้แค่เพียงครั้งเดียว
ครับ ครับผมก็ทำมาต่อยอดนะครับโดยการใช้คริสตัลนะครับคริสตัลเทียมนำมาต่อยอดทดแทนทำให้เป็นสินค้าใหม่ที่เน้นลูกค้าเฉพาะกลุ่มมากขึ้นด้วยนะครับติดตามในนวัตกรรมความคิดกันเลยครับ
ลูกปัดสีใสหลายขนาดถูกร้อยเรียงเป็นมงกุฎขนาดใหญ่ เมื่อต้องแสงไฟก็ดูแวววับไม่ต่างจากเพชรเทียมที่มีราคาแพงกว่า 5-10 เท่า คือไอเดียที่ศิวัฒน์ กุลพิริยวัฒน์นำมาต่อยอดเป็นสินค้า จากการคลุกคลีอยู่ในแวดวงงานแสดงและเวทีประกวด ที่มักต้องมีมงกุฎเป็นสิ่งสร้างสีสัน แต่เพราะราคาของมงกุฎเพชรเทียมที่สูงหลายพันบาท ไม่คุ้มค่ากับการใช้งานเพียงครั้งเดียว เขาจึงลองนำเลื่อมลูกปัดและคริสตัลเทียมมาใช้เป็นวัสดุทดแทน กลายเป็นช่องทางสร้างธุรกิจ
มันจะมีบางงานที่มันต้องใช้มงกุฎแบบนี้แต่ว่าลูกค้าเขา อยากได้แต่ว่าเราไม่สามารถหาที่มันเป็น ราคาต่ำๆมันหาไม่ได้เพราะว่าราคาถ้ามันเป็นมงกุฎเพชรเทียมเงี้ยมันจะ 3,000 4,000 5,000 ครับเราก็ซื้อไม่ไหวเพื่อที่จะไปใช้งานงานเดียวอะไรเงี้ยครับเราก็เลยคิดทำกันเอง แล้วก็เริ่มมาจากตรงนั้นมากกว่า
นอกจากความแตกต่างของวัสดุที่ใช้ศิวัฒน์ยังสร้างเอกลักษณ์ให้สินค้า ด้วยการออกแบบลวดลายของมงกุฎทั้งตามความต้องการของตลาดและแบบที่ไม่เหมือนใคร อย่างมงกุฎแบบไทยสไตล์ชิ้นนี้ ที่เขาตั้งใจใส่ความเป็นไทยลงไป โดยเน้นรูปแบบที่เรียบง่ายแต่หรูหรา นี่จึงเป็นอีกสินค้ายอดนิยมที่มักถูกนำไปใช้ประกอบการแสดงลิเก
แรกๆเลยเนี่ยเราต้องดูจากที่เขามีอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ดูจากพวกมงกุฎมิตต่างๆด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามาปรับใช้แต่ว่าเราก๊อปปี้มาทั้งหมดก็ไม่ได้เนื่องจากว่าลูกปัดเนี่ยมัน มี texture ของมันที่ไม่สามารถทำได้ทั้งหมดอะไรเงี้ยครับเราก็จะปรับมาเรื่อยๆจนได้แบบในปัจจุบันนี้อะไรเงี้ยครับ
แม้จะเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มที่คนทั่วไปไม่ได้ซื้อมาสวมใส่ แต่ก็ถือเป็นอีกธุรกิจที่ต่อยอดจากสายงานที่ถนัด ตอนนี้ศิวัฒน์ออกแบบมงกุฎออกมาวางตลาดได้ถึง 12 แบบ แต่ยังมีแนวคิดที่จะต่อยอดไปสู่เครื่องประดับสำหรับงานโชว์อื่นๆอีกด้วย Savitree Lerd หิรัญวณิช ไทย PBS รายงาน